ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน ตำรับยาหลวงปู่ 50 หมู่ 9 ตำบลบางพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร พบกันในค่ำคืนนี้เวลา 1 ทุ่มตรง วันที่ 1 กันยายน 2565 กับเกร็ดยา เพื่อดูแลสุขภาพกินอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรค ตู้ยาในบ้านตู้อาหารในครัวในค่ำคืนนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและประชาชน ทุกคนที่สนใจ ใฝ่เรียนรู้ดูแลสุขภาพเพื่อบำราบโรคร้ายให้มาลายสิ้นไป ก็เป็นที่น่า ชื่นชมยินดีแล้วว่าวันนี้ลอตเตอรี่ก็ออกมาแล้ว 939332 ก็เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วก็ขออนุโมทนากับคนที่เขา มีบุญภาวาสนาที่ถูกลอตเตอรี่กันนะจ๊ะถือว่าเป็นบุญภาวาสนา ส่วนใครที่สนใจเรื่องการดูแลสุขภาพถือว่าเป็นวาสนา อันสูงสุดเพราะว่าสุขภาพร่างกายของเรา ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ ยิ่งกว่า มีทรัพย์สมบัติใดๆเพราะทรัพย์สมบัติของเราคือร่างกายนั้น ก็จะเป็นประโยชน์ในการยังอัตภาพของเราท่านทั้งหลายเตรียมสมุดปากกาให้เรียบร้อยคืนนี้เราจะมาพูดถึง เมนู เราจะมาพูดถึงเกร็ดยาตอนที่ 483 เตรียมให้พร้อมนะจ๊ะโยมสมหมายโยม KH โยม WIL นะทุกคนทุกท่านนะจ๊ะทั้ง 31 ท่านนะจ๊ะก็เมื่อคืนก็300 กว่านะคะ รอให้มาพร้อมก่อนนะคะอย่างน้อยได้สัก100 คนแล้วก็จะได้จดนะคะ นี่เราก็เห็นสมุนไพรนะคะนี่อันที่หนึ่งนะคะ สมุนไพรชนิดนี้คืนนี้ใครที่มีปัญหา เกี่ยวกับ1ตับ2นอนไม่หลับ3หัวใจ4ความดัน ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับหัวใจ ไตและ ตับนอนไม่หลับขยายพลิกซ้ายพลิกขวาขยายขยับพลิกซ้ายพลิกขวาก็ยังนอนไม่หลับเป็นปัญหา กินอยู่กินยามาแล้ววันนี้เรามาเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยในครัว ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะจดจำนำไว้เลื่อนขึ้นได้มีใครกี่คนแล้วนะจ๊ะเลื่อนตรงนั้น โยมณภัสสรจ๋อยเจ้าค่ะเจริญพรพร้อมเรียนนะคะจำลองสายใจ ขึ้นทีเดียวปลืดหมดเลยไม่รู้เลยนะคะ ยายมัดเจริญพรนะคะทุกคนนะคะจดไว้เลยนะคะทำไมขึ้นรูปเศร้าอย่างนั้นเหรอ พร้อมจดใช่ไหมคะดวงกมล อาพรสังแก้วพร้อมจดนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็หนูโทรมาหาอาจารย์ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนนะจ๊ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องตับ ตับใกล้พังหรือว่าตับหมอบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับตับทำอย่างไร นะจะเป็นไขมันก่อตับเป็นฝีก่อตับหรือว่าตับอักเสบไวรัสตับ B A B C D ก็แล้วแต่นะจ๊ะโยมจินตนา เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยนะคะเราจะมาเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพกันใครที่มีปัญหาเรื่องตับความดัน นะหัวใจนอนไม่หลับ เครียดนอนไม่หลับสภาวะสมองมีปัญหา ได้ทั้งหมดเลยโยม SAV จารากรีแล้วก็ละไมนะจ๊ะ เทวพักนะจ๊ะขั้นตอนแรกอันนี้รู้จักไหมคะนี่ทุกคนรู้จักไหมคะ ถามก่อนรู้จักไหมคะลูกอะไรเอ่ย ดูชัดๆลูกอะไร เป็นสมุนไพรนะกรุณาดูชัดๆโยมคุ้มรู้จักไหมลูกอะไรนี่ พออายะ ยะโสอายาดวงกมล นะนี่คืออะไรถามก่อนทุกคนรู้จักไหมคะ นี่คือสมุนไพรชิ้นดีที่จะช่วยดูแลตับไตหัวใจและความดันและการนอนไม่หลับ นะคะ อันนี้คือ น้ำมันมะพร้าว นะจ๊ะโยมน้ำมันมะพร้าวสกัด เย็น อันนี้คือ มะนาว นะจ๊ะทั้ง81ท่าน85ท่านนะคะนี่คือมะนาว อันนี้คือพริกไทย นะจ๊ะคุณพรศรีไปออกรถมาเลยเหรอคะวันนี้นี่น้ำผึ้งนะคะคุณบุญส่งนะจ๊ะนุสราจันทสิริจ้า เมื่อ วัตถุดิบพร้อม93ท่านแล้วนะจ๊ะเหลืออีก7ท่านเหลือ7ท่านก็เหลือ7ท่านแล้วนะคะจะครบ100ท่านเราก็จะ บอกสูตรวิธีการดูแลสุขภาพอรุณรัตน์จ้า SIR เจริญพรจ้า หนึ่ง นะคะ สูตรนี้เกล็ดยานี้เป็นเกล็ดยาที่ตอนที่483ว่าด้วยหนึ่งโรคตับ นอนไม่หลับ หัวใจความดัน แล้วก็ ดูแลสุขภาพเอาแล้วนะคะ103ท่านแล้วนะคะ113ท่านแล้วนะคะโอเคนะคะ ขั้นตอนแรก อันนี้คือลูกอะไรคะลูกเดือยค่ะขอบคุณนะคะที่ทุกคนรู้จักนี่ลูกเดือยนะคะ ลูกเดือย ที่จะต้องเป็นลูกเดือยอินทรีย์นะคะลูกเดือย อันที่หนึ่งลูกเดือย สอง มะนาวหนึ่งผลนะจ๊ะเกลียมะนาวหนึ่งผล น้ำผึ้ง นะจ๊ะ 4พริกไทยที่อยู่ในครัวพริกไทยแห้งนะคะตามไปละเอียด 5นี่นะคะสำคัญที่สุด น้ำซาวลูกเดือย ขั้นตอนแรก วิธีการทำและ วิธีการประกอบเกล็ดยา ว่าด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องตับ ไขมันหัวใจนอนไม่หลับ วิธีการทำถ้าประกอบไปด้วยเอาลูกเดือยมา ย้ำนะคะ ลูกเดือย ที่ เป็นลูกเดือยที่อินทรีย์นะคะที่ปลอดเคมีนะคะ เอาลูกเดือยมาปกติเราหุงข้าวกี่แก้วอ่ะ ฮะ เอาลูกเดือยมา1แก้วกาแฟ นะจ๊ะ เอาลูกเดือยมา1แก้วกาแฟ นะคะจำไม่ดีเอาลูกเดือยมา1แก้วกาแฟ นำไปแช่ในน้ำร้อน นำไปแช่ในน้ำร้อนเลยนะคะต้มน้ำให้ร้อน ต้มน้ำให้ร้อน น้ำประมาณ 1,500 ซีซี นะจ๊ะต้มให้ร้อน เมื่อได้น้ำร้อนได้เอาลูกเดือย1แก้วนะจ๊ะไปแช่ไว้ เลยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมง แช่แล้วก็กวนกวนนะคะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไป ก็เอาน้ำซาวลูกเดือยมา กี่แก้ว เอาน้ำซาวลูกเดือยมา3แก้วนะคะนี่ น้ำซาวลูกเดือย มา3แก้ว คือหมายความว่าเอาลูกเดือย1แก้วกาแฟแบบนี้ ไปแช่ในน้ำร้อน 1,500 ซีซีแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็เมื่อมันอุ่นมันเย็นแล้วก็กวนเรียบร้อยก็เอาน้ำซาวลูกเดือยมา3แก้วกาแฟ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มะนาว อันที่2 166ท่านมะนาว1ผล มะนาว1ผลบีบเอาแต่น้ำนะคะเดี๋ยวจะมีการประกอบสาธิต มะนาว1ผลบีบเอาแต่น้ำ3น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันงาก็ได้นะคะเท่าไหร่2ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะพานิพาแล้ว PAI นะจ๊ะเจริญพร น้ำมันมะพร้าว2ช้อนโต๊ะถ้าสกัดเย็นถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็น้ำมันมะกอกน้ำมันงา หรือน้ำมันองุ่นก็แล้วแต่นะคะ2ช้อนโต๊ะนะ พริกไทยตำให้ละเอียดปลายช้อนชา พริกไทยบดให้ละเอียดปลายช้อนชา1 2 3 4นะคะ5น้ำผึ้งเท่าไหร่ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ190นะคะ190ท่านแล้วนะคะจำไม่ดีนะคะ ขั้นตอนต่อไป ก็เอาน้ำ ซาวลูกเดือยทั้งหมด3แก้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ นะใส่ลงในหม้อตั้งไฟอุ่นๆ ตั้งไฟอุ่นๆ ขั้นตอนต่อไป โยจำไปด้วยนะคะเอาปฏิบัติ ขั้นตอนต่อไป
น้ำมันมะพร้าว 2
ขั้นตอนต่อไปเมื่อตั้งอย่าตั้งไฟแรงนะจ้าโยมตั้งไฟอุ่นๆน้ำซาวลูกเดือย3แก้วกาแฟ น้ำมันมะพร้าว
2 ช้อน
2ช้อนโต๊ะหรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันงาเลือกเอาที่บ้านมีน้ำมันอะไร2ช้อนโต๊ะ นะคะ ขั้นตอนต่อไป น้ำมะนาว1ผลบีบลงไปเลย นะคะอยู่ในหม้อนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูหม้อนะคะแข่งมาหน่อยนะคะจะให้ดูหม้อไม่ใช่แข่งกล้องเนาะ แข่งตัวเครื่องเลยจ้ะ ตั้งเฉยๆแล้วก็บิดตัวเครื่องมา
เห็นไหมอ่ะ
ก็หมุนแต่ขานะคะหมุนแต่ขา จ้าเอาในขั้นตอนนะคะเท่านี้นะคะ ให้เฉลียวฉลาดหน่อยนะคะ น้ำซาวลูกเดือย3แก้วกาแฟ น้ำมันมะพร้าวเย็นสกัดเย็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันงาก็ได้นะคะ2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนะคะควรใส่ถุงมือทำชุดให้เรียบร้อยสะอาดนะคะไม่เอาเยี่ยงอย่างแบบนี้นะคะ เห็นไหม น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะนะคะ ธรรมดาคนจะทำเนี่ยต้องเตรียมตัวพร้อมนะคะให้สะอาดใส่ถุงมือล้างให้เรียบร้อยนะคะน้ำมะนาว1ลูกบีบลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็หยิบเลยนะคะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งของแท้นะคะ น้ำผึ้งของแท้นะโยมจำไว้นะคะ น้ำผึ้งของแท้ น้ำผึ้งของแท้2ช้อน
หนึ่ง
1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะ อันที่เท่าไหร่แล้ว
สุดท้ายแล้วค่ะพริกไทย
ต่อไป พริกไทย พริกไทยปลายช้อนชาพริกไทยตำให้ละเอียดนะคะปลายช้อนชา ปลายช้อนชานะคะ เดี๋ยวนะคะนี่คือเรามีภาคปฏิบัติในค่ำคืนนี้ ก็ตักเลยค่ะปลายช้อนชานะคะกรุณาเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเน้นถึงความสะอาดใส่ชุดกันเปื้อนให้เรียบร้อยใส่หมวกใส่อะไรเรียบร้อยนะคะอย่าสะเพร่านะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะ วันพระหยุดนะจ้าโยม216ท่านแล้วนะคะนี่เราก็ปิดไฟได้แล้ว เอาไฟแรงแล้ว ปิดแล้วเอานี่วิธีการปิดที่ดีนะครับเมื่อปิดไฟหม้อไฟฟ้าไม่เป็นก็ถอดปลั๊กเลยค่ะโอ้โห นะตั้งไฟอ่อนๆนะคะตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้โยมดูนะคะ เราจะมาทวนกันว่า ขนาดรับประทานขนาดวิธีการทำการใช้นะคะ ขนาดรับประทานวิธี การทำการใช้ตอนนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว สูตรนี้เป็นการดูแลคนที่มีปัญหาเรื่องตับ คนที่มีปัญหาเรื่องความดันหัวใจนอนไม่หลับ วิธีการทานให้ทาน1แก้วกาแฟก่อนนอนหรือ60 ซีซีกินเป็นประจำทุกวัน นะจ๊ะกินเป็นประจำทุกวัน เพื่อ ไม่ใช่กินวันสองวันนะจ๊ะโยมอย่างน้อย ถ้ามีปัญหาเรื่องตับหัวใจนอนไม่หลับแล้วก็ความดันนะคะ ก็กินประมาณสักเดือนอาการดังกล่าวก็จะดีขึ้นหลายโรคนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทให้ดูนะคะหมุนกล้อง นะจ๊ะ หมุนเครื่องเลยค่ะโอเคนะคะ ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เสร็จมาแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้เลย1แก้วกาแฟ นะคะให้กินก่อนนอนอย่ากินร้อนๆนะจ๊ะกินก่อนนอน เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยนะคะสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนี่ให้โยมดูก่อนนะคะดูก่อนนี่ สำเร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำที่อยู่ในแก้วนี้ประกอบไปด้วย สูตรที่จะดูแลเรื่องตับ หัวใจความดันนอนไม่หลับเพราะว่าประโยชน์จากน้ำลูกเดือย ประโยชน์จากน้ำลูกเดือยเนี่ย จะช่วยดูแลเกี่ยวกับตับไต แล้วก็มีโปรตีนมีแร่ธาตุต่างๆประโยชน์ของลูกเดือยสามารถหุงแทนกินกับข้าวได้สมมุติว่าเรากินข้าวอยู่ทุกวันเราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินข้าวมาเปลี่ยนเป็นเอาลูกเดือยมาหุงกิน นะแต่ก่อนที่จะหุงลูกเดือยเนี่ยนะจ้าโยม เราก็ลูกเดือยเนี่ยแช่กับน้ำก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแช่กับน้ำร้อนหลังจากนั้นก็เอาน้ำซาวลูกเดือยเก็บไว้ ลูกเดือยก็ไปหุงตามปกตินะครับพันเราท่านทั้งหลายกำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน นะตำรับยาหลวงปู่ในค่ำคืนนี้กรุณาช่วยไลค์ช่วยแชร์นะจ๊ะกดช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นการดูแลสุขภาพแช่ตู้เย็นได้ไหมคะไม่แช่นะครับ <coughs> ไม่แช่นะจ๊ะโยมนงเยา นะจำได้กันทุกคนไหมคะ ให้ต้องทวนไหมคะ243ท่านนะคะต้องทวนไหมคะจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้แล้วไม่ต้องทวน คือช่วยดูแลเกี่ยวกับตับ ความดันหัวใจนอนไม่หลับ นะนอนไม่หลับ ทำง่ายๆ ทานก่อนนอนวันละ1แก้วกาแฟแบบนี้แก้วเล็กๆเนี่ยแก้วใสๆวันนี้1แก้วทุกวันก่อนนอน ประมาณตั้งอาทิตย์2อาทิตย์คนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับก็จะ มีอาการนอนหลับพักผ่อนได้สบาย แล้วก็เกี่ยวกับตับเกี่ยวกับความดันหัวใจก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะแต่ย้ำว่าให้กินก่อนนอน ทวนใหม่ครับเพิ่งมา ผมเพิ่งมาครับทวนเสือใหญ่โอ้เสือใหญ่ด้วยได้นะทวน ถ้าทวนก็ฟังใหม่นะจ๊ะ เอาน้ำซาวลูกเดือย แบบเข้มข้นนะจ๊ะฟังไว้ปัทมาพุ่มโพจ้าอีกครั้งค่ะเพิ่งมาค่ะโอเคนะคะจด น้ำซาวลูกเดือย3แก้วกาแฟ อันที่หนึ่งนะคะวิธีการทำน้ำลูกเดือยก็คือเอาลูกเดือยมา1แก้วกาแฟมาแช่กับน้ำร้อน ครึ่งชั่วโมงน้ำร้อนก็ 1,500 ซีซีแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง เมื่อแช่ครึ่งชั่วโมงเมื่อน้ำเย็นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำลูกเดือยมา3แก้วกาแฟ ขั้นตอนต่อไป ก็เตรียมน้ำมะนาวไว้1ผลบีบใส่ลงไปในหม้อเลยก็เอาน้ำลูกเดือยตั้งในหม้อ ตั้งเอาใส่ในหม้อตั้งไฟอุ่นๆน้ำมะนาว1ผลบีบลงไป น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น1ช้อนโต๊ะถ้าไม่มีน้ำถ้า2ช้อนโต๊ะขอโทษนะคะ น้ำมันมะพร้าว2ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอก น้ำมันงาก็ได้ที่มีอยู่ในครัว2ช้อนโต๊ะ ต่อไปนะคะ พริกไทยที่อยู่ในครัวตำให้ละเอียดปลายช้อนชา ปลายช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ นะจ๊ะน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ เมื่อหลังจากนั้นไฟอุ่นๆเรียบร้อยก็ใส่แล้วก็กวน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 เมื่อกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกลงมา ก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะยกลงมา ยกลงมาไว้อุ่นก่อนอย่ากินตอนร้อนปากมันพองขนาดรับประทานในการกิน 1แก้วแบบนี้นะคะ ก่อนนอนทุกวัน กินก่อนนอนทุกวันนะคะจะช่วย1เกี่ยวกับตับ2ความดัน3หัวใจ4นอนไม่หลับ และยังเป็นประโยชน์ในการดูแลไตและ ไตหมวกไวไตมวลกระดูกเพราะมีโปรตีนมีแร่ธาตุต่างๆนะคะคนเป็นเบาหวาน ก็ใช้ได้นะคะคนเป็นเบาหวานไม่กินข้าวกินแต่ลูกเดือยทุกวันกินน้ำซาวลูกเดือยทุกวัน ก็จะช่วยดูแลเบาหวานและก็ไตได้อย่างดีนะจ๊ะโยมแต่ว่าต้องงดเว้นยาเคมีหรือเคมีนะคะ อาการดังกล่าวก็จะดีขึ้นโดยลำดับ นี่คือประโยชน์ของ น้ำ สมุนไพรที่ประกอบไปด้วยลูกเดือยน้ำมะนาว น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันงาหรือน้ำมัน มะกอกก็แล้วแต่นะจ๊ะน้ำผึ้งแล้วก็พริกไทย อันนี้เป็นวิธีการทำและเป็นการดูแลสุขภาพในเกล็ดยาตอนที่ 483 ในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายก็ให้เกียรติรับชมรับฟังอยู่ ในการดูแลกาย ดูแลกายด้วยสมุนไพรไทยในครัวไทยดูแลใจด้วยศีลห้า นะจ๊ะให้มีศีลกันทุกคน บ้านเมืองเราจะได้สงบสุขลูกเดือยตามตลาดได้ไหมครับได้เสือใหญ่ต้องไม่มีเคมีนะถามเขาก่อนป้าครับลูกเดือยมีเคมีไหมปลอดเคมีไหม นะทำครั้งหนึ่งอุ่นกินต่อวันได้ไหมคะได้ค่ะ ก็ทำครั้งหนึ่งก็กินได้3 วันน่ะปัทมาเพราะว่า3 แก้วอ่ะ ทำครั้งหนึ่งกินได้3 วันอ่ะวันละแก้วก่อนนอนปัทมาเข้าใจนะคะปัทมา คุณยายตีเข้าใจนะคะเสือใหญ่ก็เข้าใจนะ ทำแล้วก็ถ้าเหลือก็เก็บไว้พรุ่งนี้ก็เอามาใส่เวฟหรือว่าอุ่นเล็กน้อยแล้วก็กิน วันทำครั้งหนึ่งกินได้3 วัน ก็ทำทุกวันขอดู ผลลูกเดือยหน่อยจ้าเอาลูกเดือยนะคะนี่ลูกเดือย นะนี่ลูกเดือย นี่ลูกเดือยนี่แช่น้ำแล้ว นี่ลูกเดือยโยม นี่ลูกเดือย นี่ลูกเดือยค่ะ น้ำลูกเดือยน้ำซาวข้าวลูกเดือยขอโทษน้ำซาวลูกเดือยนะจ๊ะเห็นหรือยัง PAFF
ปัฐพร
เห็นหรือยังคะลูกเดือย เห็นแล้วนะคะปนัดดา ทุกคนเห็นลูกเดือยนะคะนี่คือวิธีการจ้าเจริญพร NONG เจริญพรอ่านไม่ออกพิมพ์ภาษาไทยมาด้วย
พร
นะ อันนี้เนี่ย การรักษาโรคการดูแลกายเนี่ยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน เปลี่ยนพฤติกรรมในการพักผ่อนก็คือต้องรู้จักพักผ่อนดูแลตัวเองนะคะไม่ใช่ว่ามีจำไม่ได้ขอซื้อหนังสือยาได้ไหมครับนัทศักดิ์ทวนทองก็ดูย้อนใหม่ได้นะจ๊ะนัทศักดิ์นะโยมนัทศักดิ์โยมก็ดูย้อน ดูใหม่ในไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ นะคะก็เจริญพรทุกคนช่วยไลค์ช่วยแชร์อนุญาตให้ไลค์แชร์นะคะจดไว้จำได้ทุกคนไหมคะถามก่อน จำได้ไหมแช่ในตู้เย็นได้ไหมคะไม่แช่นะคะ ทุกคนจำได้จำสูตรได้เลยนะคะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนดูนะคะ ไม่แช่นะคะเก็บไว้ก็ทำครั้ง3 แก้ว ก็ได้นะคะเหล้าหมักไว้กี่วันคะ อ๋อวันเดียวโยมก้องแก๊งกรีดกราย วันเดียวเลยโยมข่ากับเหล้าปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วกรองแล้วก็พามาฉีดหัวเข่าบริเวณฟกช้ำดำเขียว ย้อนดูหลังได้นะคะขอบคุณค่ะหลวงพ่อเจ้าขาอยากได้ยาแก้ไซนัสค่ะ อันนี้เป็นโรคเรื้อรังนะคะต้องตรวจพิจารณาร่างกายเรียบร้อยต้อง เดินทางมาที่วัดก็ได้นะจะให้คำปรึกษานะคะนะจ๊ะอาจารย์คะจำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้ก็ย้อนดูคลิปนะคะโยม PHANOM กรพรมจ้าจำได้ทุกคนนะคะจำไม่ได้ก็ย้อนดูได้ค่ะเจใจละล้านะคะ 195ท่านนะคะเมื่อคืน300กว่านะมียารักษาไซนัส ก็มีอยู่ค่ะหนูอยู่ไหนล่ะ PAWFHAPORN สมจิตวรภักดีเจริญพรนะคะที่เข้ามา มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลจิตใจที่ รักสุขภาพจิตใจที่ช่วยการสืบสานภูมิปัญญาของชาตินะช่วยการสืบสานพระศาสนา เดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบนะคะเดี๋ยวให้ ให้ข้าวโอ๊ตเข้าไปตอบนะคะ ก็ การรักษากายด้วยสมุนไพรรักษาใจด้วยศีลห้าขอให้บ้านเมืองเรามีความสงบสุขร่มเย็นขอญาติโยมทุกคนนะคะเข้ามาชมแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุถ้าหากว่าดีให้ประเสริฐเลิศสีก็ให้ช่วยกรุณาช่วยไลค์ช่วยแชร์เพื่อเป็นการดูแลให้คนอื่นตกกลางดึกแก ดุ้งตื่นตอนกลางดึกก็ทำกินเลยโยม นะทำกินได้เลย นะทำกินเลย คมขำเพนสีคมขำนะจ๊ะสาธุโยมเพนสีคมขำนะจ๊ะทุกคนจารีแล้วก็ NONG นะคะ กองแกงนะคะสาธุสาธุนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ 19:22 น.เราพบกันทุกค่ำคืนในการเรียนรู้ภาคปฏิบัติในการดูแลสุขภาพทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติคืนนี้ขอทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าไม่ทันก็ย้อนดูไลฟ์สดใหม่นะคะจดจำเอาไว้ของดีๆที่ใกล้ตัวอยู่ในครัว เอาดูแลสุขภาพไม่ต้องลงทุนเสียเงินเสียทองนะคะลองทำดูนะคะถ้าลูกเดือยอันตรายก็อย่าทำถ้ามะนาวอันตรายก็อย่าทำถ้าน้ำผึ้งอันตรายก็อย่าทำถ้าพริกไทยอันตรายก็อย่าทำกินนะจ๊ะโยมเอาคนที่ชอบยาไทยใส่ใจสุขภาพนะคะที่ดมไลฟ์สดโยก็ดีที่ชมย้อนหลังก็ดีนะคะมีคนพิมพ์ให้แล้วนะคะก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีความเจริญในหน้าที่การงานให้บ้านเมืองเราสงบสุขร่มเย็นกลับมาใช้ชีวิตตามปกติรักษาสุขภาพกายด้วยสมุนไพรไทยรักษาใจด้วยศีลห้าขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมจงปกป้องรักษาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั้งประเทศไทยเรา และทุกคนทุกท่านที่รับชมอยู่จงมีความสุขมีความเจริญพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้คืนนี้ขอเจริญพร